พระคาถาหัวใจพระแม่ธรณี พระคาถาหัวใจพระแม่ธรณีนี้ใช้ได้สารพัดอย่าง โดยเฉพาะด้านเมตตา จะใช้เสกสีผึ้งทาปากก็ได้ เสกแป้งขัดหน้าก็ดี ให้ใช้สวดภาวนา 3 จบ 9 จบ หรือ 21 จบ ตามกำลังที่เราจะศรัทธา ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Eka ma u, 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 eka ma u.